สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนทำซาลาเปาไว้ทานเองนะคะ เราจะทำลูกใหญ่ๆเนาะ มีเนื้อหมูที่สับละเอียดนะคะ200กรัม ไข่ขาว1ฟอง ผงปรุงรส แป้งข้าวโพด ผงฟู น้ำมันหอย น้ำตาลทราย ซีอิ๊วดำ พริกไทยค่ะ พริกไทย เรามาลงมือทำไปพร้อมๆกันนะคะ ปั้นลูกใหญ่ๆหน่อย เราจะใช้เป็นไหว้เจ้าหรือว่าจะทานเองในบ้านทำลูกใหญ่ๆหน่อยค่ะ ใครจะทำขายก็ ชั่งเอาค่ะ ชั่งนะ ชั่งนะ จับไปชั่งนะคะ เรามาลงมือทำไปด้วยกันนะคะ ไข่ขาว1ฟอง ใส่พริกไทยค่ะ เผ็ดมากน้อยอยู่ที่เรานะ ชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะหน่อย ผงรสดีครึ่งช้อน ทานชูรสใส่ชูรสเข้าไปค่ะ เดี๋ยวก่อนเลื่อนกล้องก่อนนะคะ แป้งข้าวโพด1ช้อนกาแฟนะคะ ตักเต็มๆ ผงฟูปลายช้อน น้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายค่ะ เกือบช้อนนะคะ ครึ่งช้อนหน่อยๆ ซีอิ๊วดำค่ะ 2-3 หยดประมาณนี้แหละ ไม่ต้องเยอะ คนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนค่ะ คนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีนะคะ แป้งข้าวโพดเครื่องปรุงต่างๆที่เราผสมไว้ ให้เข้ากันดีค่ะ ให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียว ใส่หมูบดลงไปค่ะ แพ็คให้ดีแล้วนำไปเข้าตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาผสมแป้งค่ะ ไม่พอ น้ำอุ่นเล็กน้อย140กรัม ใส่น้ำตาลลงไป2หยิบมือค่ะ ใส่ยีสต์5กรัมค่ะ พักไว้ตรงนี้15นาที เรามาเริ่มผสมแป้งนะคะ เราจะเริ่มที่แป้ง300กรัมนะคะวันนี้นะ แป้ง300กรัม เราจะใช้เกลือ2กรัม เกลือป่น2กรัมค่ะ น้ำตาล20กรัม ยีสต์ที่เราหมักไว้ค่อยๆใส่นะคะ ค่อยๆใส่ ใส่น้ำมันหมูลงไปช้อนครึ่งค่ะ ผสมแค่พอเข้ากันแล้วพักแป้งไว้ก่อนค่ะ ปิดแป้งพักไว้ก่อน 20 นาทีนะคะ พักแป้งแล้วเราจะมานวดนะคะ ตอนนี้จะมานวดแป้งนะคะ ประมาณนี้แล้วค่ะ ได้แล้ว พับแป้งพักไว้แล้วเราก็ไปหยิบหมูออกมานะคะ หมูที่เราแช่ตู้เอาออกมาก่อนนะคะ ต้องให้หายเย็นก่อนถึงจะห่อ พักแป้งไว้อีก 20 นาทีแล้วเราจะมาแบ่งแป้ง ในขณะนี้เอาหมูออกจากตู้เย็นเลยค่ะ นำหมูออกจากตู้แล้วซอยต้นหอมใส่ลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ ใส่เกลือป่นลงไปอีกนิดนึงค่ะ ต้นหอมเป็นน้ำกลัวว่าเดี๋ยวจะจืดนะ ใส่เกลือป่นไปนิดนึงค่ะ ที่เราจะนำไปห่อซาลาเปาอย่าให้เย็นนะคะ ถ้าเย็นก็จะมีผลต่อแป้ง ให้เขาคลายความเย็นลงก่อนนะคะ เราจะมาแบ่งแป้งเป็นลูกๆพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยห่อนะคะ พักแป้งไว้แบบนี้สักแป๊บหนึ่งค่ะ สัก5 นาที ห่อซาลาเปากันค่ะ แป้งที่ห่อไส้หมูสับนะคะ ตรงกลางหนาๆหน่อยนะคะ ข้างๆนี้บางๆ ห่อเลยค่ะ ตามที่เราถนัดนั่นแหละ เอาตามที่เราถนัดนะคะ ห่อบ่อยๆเดี๋ยวก็เก่งเอง จัดทรงเขาหน่อย วันนี้พาทำแบบไส้เขาจะ เด้งๆอะค่ะไส้เด้งๆกรุบกรอบนะ ซาลาเปาวันนี้จะออกมาเป็นไส้เด้งๆกรุบๆกรอบๆนะ ซาลาเปาหมูสับวันนี้นะคะ เราจะพา ไส้วันนี้นะคะไส้จะทำแบบ เด้งๆนะคะแบบซาลาเปาไส้หมูเด้งกรุบกรอบอร่อยค่ะ วันนี้ทำลูกใหญ่หน่อย ห่อเสร็จเรียบร้อยปิดพักไว้ก่อนค่ะ อากาศร้อนๆเขาก็จะขึ้นไวนะคะสังเกตจากซาลาเปาเราถ้าเราจิ้มลงไปแตะลงไปแล้วเขานิ่มก็ใช้ได้ค่ะ แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ใช้มือแตะดูค่ะเขายุบลงไปก็ใช้ได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ได้แล้ว ถือว่านิ่มแล้ว ปิดฝาขึ้นนึ่งได้เลยอย่าใช้ไฟแรงมากนะคะ ไฟแรงมากก็มีสิทธิ์เหี่ยว จริงฝาต้องพันผ้านะแต่วันนี้เราหาผ้าไม่เจอ ผ้านี่ต้องพันค่ะเพื่อไม่ให้ไอน้ำหยดลงไป แต่วันนี้หาไม่เจอนะคะผ้าเนี่ยไม่ได้พัน สุกแล้วนะหอมดีแล้วนะ ชิมสักลูกนะคะ วันนี้หมูจะเป็นแบบ กรอบๆค่ะ แบบหมูเด้งนะคะพาทำแบบหมูเด้ง แป้งนิ่มอร่อยมาก แป้งนิ่มดีค่ะ อร่อย ขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ